สวัสดีครับ BOON TiPS ครั้งนี้พบกับวิธีการใส่ลายน้ำให้กับรูปถ่ายทีละหลาย ๆ รูป ง่ายสะดวกเร็วด้วย Illustrator หลังจากรับบุญถ่ายภาพงานบุญแล้ว สิ่งที่ต้องทำหลังจากคัดรูปคือเผยแพร่รูปออกไปสู่สายตาสาธุชน ให้ได้อนุโมทนาบุญและทบทวนบุญร่วมกัน ผ่านช่องทาง Official แต่จะเป็น Official ได้นั้นก็จะต้องใส่เครดิต หรือโลโก้ขององค์กรลงไปในรูปถ่ายด้วย ผมเตรียมโลโก้ไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เปิด เอ้ย ผมเตรียมโลโก้ไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เปิดโปรแกรม Illustrator ขึ้นมาเลยครับ กด Ctrl N เพื่อ Open Artboard ขึ้นมา และตั้งค่าตามขนาดรูปถ่ายของเรา ซึ่งสามารถไปดูได้ที่ detail ของรูปนะครับ กรอกลงไปเลย ช่องนี้เป็นจำนวน Artboard เราก็สามารถใส่ได้ตามจำนวนรูปที่เราจะใส่โลโก้เลยนะครับ หรือถ้าจะตั้งค่าละเอียดกว่านั้นก็มาที่ More Setting ตรงนี้จำนวน Artboard ช่องนี้เป็นระยะห่างของ Artboard อันนี้จำนวนคอลัมน์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตรงนี้ตั้งค่าเป็น สามร้อย พี พี ไอ เพื่อความคมชัด เสร็จแล้วกด Create Document ก็จะได้ Artboard ตามที่เราตั้งค่าเลย ไปต่อที่ Layer สร้าง Layer ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง กดที่สัญลักษณ์บวกนี้นะครับ และตั้งชื่อ Layer ด้านบนว่า โลโก้ พอเราจะใส่โลโก้ Layer ด้านล่างเป็นภาพนิ่ง จากนั้นคลิกที่ Layer Logo เพื่อที่จะทำงานใน Layer นี้ครับ โดยการเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool ลากให้เท่ากับขนาดของ Artboard เอาสีรูปร่างและขอบออกติ๊กตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถึงเวลาดึงโลโก้ที่เราเตรียมไว้ลงมาในโปรแกรม เลือกใช้ลูกศรสีดำเพื่อที่จะจับวัตถุหรือจับโลโก้ของเราไว้ตรงมุมที่เราเลือกเลย ลด opacity หรือความโปร่งใสนิดนึง กด Shift ค้างไว้แล้วเลือกโลโก้กับสี่เหลี่ยมที่เราสร้างไว้กรุ๊ปเข้าด้วยกัน คลิกขวาเลือกกดกรุ๊ป เราจะ Copy โดยกด Alternate ค้างไว้แล้วใช้เมาส์ดึงไปทุก Artboard ที่เราสร้างเลยครับ เสร็จตรงนี้แล้วก็กดล็อก layer โลโก้ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่โดนแล้วมันขยับไปมาได้ ต่อไปไปต่อที่ layer ภาพนิ่ง แล้วดึงภาพที่เราคัดไว้ลงมาในโปรแกรมได้เลยครับ เลือกลูกศรสีดำเพื่อจับภาพไปวางไว้บน artboard เราสามารถกด Ctrl บวกหรือลบเพื่อซูมเข้าออก เช็คว่าเราวางรูปตรงช่องพอดีหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าเราสามารถ crop ภาพโดยการกด Shift ค้างไว้เพื่อรักษาอัตราส่วนภาพ เราใช้เมาส์ดึง ส่วนที่เลยออกมาจากขอบ artboard จะโดน crop ออกครับ บันทึกงานไปที่ไฟล์ Save As หรือกด Shift Control S ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไฟล์งาน กด Save โอเค Export รูปภาพไปที่ไฟล์ Export Export As เลือกสกุลไฟล์เป็น JPEG ติ๊กที่ Use Artboard เลือก Range Artboard ที่เราต้องการจะ Export ของผมมี หก รูปก็เลือก หนึ่งถึงหก ได้เวลากด Export เลือก Color Mode อาร์ จี บี ช่องนี้ก็เลือกคุณภาพ Maximum สุด Resolution สามร้อย เพื่อความชัดแจ้งในรูปธรรมนะครับ แล้วกดโอเค เท่านี้ก็บรรลุแล้ว ก็จะได้รูปภาพพร้อมลายน้ำพร้อมที่จะเผยแพร่ได้แล้วครับ จะทำครั้งต่อไปก็ใช้ฟอร์มนี้ได้เลย ลดขั้นตอนการตั้งค่า ทำได้ทีละหลายๆรูป กดไลค์และแชร์เป็นธรรมทาน อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ